สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ Thammachard Campground ติดอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ขับรถออกมาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะครับผม และวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ได้มากับเพื่อนๆกันหลายคนเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่า การกางเต็นท์ครั้งแรกของผมนี้จะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
โอเคครับตอนนี้เราจริงเราจะถึงแล้วนะเราเลยทางทางเข้าที่พักมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปร้านตกปลานะครับ ผมเพื่อที่จะไปซื้อเหยื่อนะครับ เพื่อที่จะไปตกปลาที่เอ่ออ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับที่พักเลย เออจริงๆผมซื้อมาแล้วแหละเหยื่อไส้เดือนน่ะแต่ว่าตายหมดเลยก็เลยต้องไปหาซื้อใหม่ไม่รู้ร้านนี้จะมีหรือเปล่า แต่ผมก็ว่าจะไปถามเขาด้วยนะว่าที่เนี่ยกินยังไงเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาตกเขื่อนเลยนะครับอ่างเก็บน้ำเนี่ยไม่เคยตกเลยใหม่ธรรมชาติไม่เคยตกเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวไปถามที่ร้านนะครับว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับใกล้ถึงละ ไป ถึงแล้วนะครับร้านตกปลาครับเดี๋ยวเราซื้อเหยื่อดีกว่า มีของอยู่ มีของเยอะเลย
เอาอะไรอ่ะ
มีมีไส้เดือนไหมครับ
ไส้เดือนไม่มีจ้ะ
หรอ
แต่หัวเชื้อ
อ๋อผมผมจะไปผมจะไปที่เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างครับที่ลำตะเพินอ่ะ
ขอบคุณนะคะ แฟนก็ไปซื้อหมูเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมาดูร้านนะครับ เหยื่อก็นี่หูยเยอะอยู่นะ เหยื่อลุงดอนเต็มเลย นี่คันเบ็ดก็เยอะนะครับคันเบ็ดเยอะมาก มีแยมโล ปังกะทิ อันนี้อะไรอ่ะคนชอบเยอะนี่ผมซื้อมาแล้วนะคนชอบเยอะ มีตะกร้อครับผมโอ้จริงๆมาแถวนี้จบเลยเนี่ย ที่เดียวจบเลยมีครบทุกอย่าง ตะกร้อ ทุ่นกล่อง กระดิ่งก็มี ครบเลย อันนี้เป็นตะกร้อเห ตะกร้อเขาเรียกว่าเออตะกร้อเห โหเยอะนะครับถือว่าเยอะเลยนะของเยอะมาก เหยื่อหมัก อันนี้เป็น เหยื่อหมักใช่เหยื่อหมัก คันเบ็ด อะไรเอ่ย mermaid เนียน mermaid นะครับที่นี่ไม่ธรรมดา
ไม่อยู่นี่ทำไมมันเล็กอะ
อันนี้เป็นคัน หมาป่า โกรเบลอะไรอย่าง
นี่ไงเก้าอี้ ใครขายเก้าอี้อ่ะ
ไม่ว่าเราเอามาแล้ว นี่ก็เป็นของแคมปิ้งแบบว่า เฉพาะหน้า ใครไม่ได้เอาอะไรมาก็น่าจะที่นี่แหละ ครบๆเลย หัวเชื้อ หัวเชื้อ อ๋อ นี่ไง กลิ่น กลิ่นกุ้ง อ๋อ หัวเชื้อตกกุ้ง หัวเชื้อตกสวาย ตกปลาตะเพียน หัวเชื้อกลิ่นไส้เดือน นี่ไง เดี๋ยวรอพี่เจ้าของร้านเข้ามาก่อนนะครับ ไอเนี่ยพี่ที่ Thammachard Campground ผมอยากรู้ใช้อะไรบ้างเหยื่อแบบไหนบ้าง
วังหัวลาไหม
ฮะ
วังหัวลาไหม
มันคืออะไรครับ
เขื่อนนะวังหัวลาลำตะเพิน
ไม่ใช่ ลาตะเพินครับ
มันเขื่อนเดียวกันครับ
อ๋อเหรอ ผมก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยมา
เอาง่ายเนาะ
แต่ผมผมอ่ะผมซื้อไอ้ชุดนี้มาแล้วอะครับ
เหยื่อ ชุดนี้มาแล้วเอาชุดนี้ไปเติมหน่อยครับ
ใช่
แล้วก็ผสมตัวโน้นดีตัวนี้ออก
คือยังไงนะ
ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ แต่ใช้แค่ตัวโน้นอย่างเดียวผสมกับตัวนี้ใช่
อ๋อคือผสมกับอันนี้ อ๋อ
ปลาตะเพียนใช้เบ็ดเล็กๆหน่อยก็ได้ตัว
ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนใช่ไหมพี่
มันมันมันเป็นปลาปลายฝนเนาะปลานิลมันยังไม่เข้า
อ๋อ อ๋อปลานิลยังไม่เข้า
ใช่ครับก็จะ
แล้วพวกปลากายอย่างนี้มีไหมพี่
ก็มีครับบางโอกาส
อืม แล้วปลากายมันต้องใช้อะไรตกอะพี่
ใช้ปลาเล็ก
ต้องเกี่ยว
ใช่
แล้วผมไปดักปลาเล็กไงอะพี่
ก็อันนี้ไง
อ๋อ คือเอาปลาตะเพียนลูก
ใช่
อืม
ถ้าจังหวะเข้าก็เข้าดีเลย
ผสมกับลำใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ครับ
โอเคเอาไปถุงเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
ยี่ห้าครับ
อ๋อ พอไหมน่าจะสักสองสองถุง นี่หลังจากกลับจากร้านตกปลาแล้วก็เลี้ยวเข้ามานะครับ
นี่ไง
นี่เห็นไหมเต็มเลย สวนสุขสมบูรณ์ไร่เก็บตะวันไร่แตงโมชัยสิบโอ้เยอะทางเข้า
แคมปิ้ง ทางเสือเทพ
เราจะนี่ตอนนี้นี่จะเป็นทางเข้าแล้วเริ่มเป็นลูกรังแล้ว
นี่ไง อุ้ยคนเยอะคนเยอะนะนี่เต็นท์อะเต็มเลย
เริ่มเป็นทางลูกรัง ธรรมชาติเลี้ยวขวาแตงโมชัยสิบเลี้ยวขวา
นี่ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ่า ปั๊บทางเข้านะครับ อ่าเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
นี่ป้าย อ๋อมันอยู่ติดกันเลยใช่ไหมแตงโมชัยสิบกับ
มันอยู่ข้างกันใช้สิบอยู่นี่
เออข้างกันเลย
ใช้สิบอยู่ขวาแคมป์อยู่ซ้าย
ทางเข้าโอ้สบายรถเล็กเข้าสบายนะครับใครรถโหลดรถอะไรสบายทางมานะครับ แต่ก็ประเด็นคือริมน้ำคนเต็มเอียดเลยเราจะมาตกปลา
ฝั่งนั้นก็อ้อย ไรมาแล้ว
ถึงนะตอนนี้ปัญหาของเราก็คือที่เต็มที่ริมน้ำเต็มนะครับ มึงอ่ะมาช้าขับช้า
เพราะมึงไงควายช้าไอ้ที่
มึงอ่ะขับช้า
น้ำมันก็ไม่เติม
ไม่เป็นไรปัญหาของเราเดี๋ยวกลางกลางตรงนี้ก็ได้แต่ว่าค่อยเดินไปตกเอานะลำบากหน่อย
เต็นท์อยู่บนรถอีก
จานขวัญนะ ผู้นำทริปของเรา เอาเต็นท์มากางดีกว่าจุดมุ่งหมายของเราวันนี้ไม่ได้มาตกปลาเรามากางเต็นท์เพื่อพักผ่อนแต่ตกปลาเป็นเรื่องลองลองมานิดนึงนิดเดียวจริงๆ วิธีวิธีกางเต็นท์ที่ง่ายที่สุดนะก็คือ ให้เพื่อนกาง <laughs> กูกางเองแล้วพังอ่ะ มีปัญหาเมื่อกี้ผมกางผิดนะก็เลยกางใหม่ร่มกางใหม่ให้ขวัญกับเพชรกางให้ มันเยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตช่วยกันกางก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ชาบูน้ำดำนะครับ อืม สุดยอดนะสุดยอดนะ
สุดยอด
จุ่มน้ำจิ้มกับจิ้มน้ำจุ่ม
เอาน้ำจุ่ม เอาน้ำจุ่ม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อันนี้ก็เป็นปลาอินทรีที่ผมไปตกมานะทริปที่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เอามาแคมป์ด้วยนะแช่ฟรีซไว้
อุ้ยอุ้ยโดนมันไอ้เนี่ยดีกว่าเลยวะ นั่นดิ
จะทำอะไรอ่ะ
ปลาช่อแช่น้ำปลา
ทำเมนูอะไรเพื่อน นี่ทำเมนูอะไรนะ
ทอดน้ำปลาครับผม ทอดน้ำปลา
นี่เดี๋ยวเราจะทำปลาอินทรีทอดน้ำปลาครับผม วิธีการทำอะไรวะยินบอกหน่อยดิบอกสูตรหน่อยดิ
ก็แค่ถ้าเป็นมันจะมีทอดน้ำปลามันจะมีอยู่หลายแบบ
เชฟ อ่า
ทอดให้กรอบแล้วก็เอาซอสไปราดแบบพอจังหวะที่มันร้อนๆอ่ะก็เอาซอสราดเลยพอจังหวะซอสราดมันจะทำให้
อืม อืม
เหมือนกับเอ่อ
มันซึมเข้าไปในเนื้อเออนี่เป็นสูตรนะเป็นสูตรจากเชฟ
ซึมเข้าไปในเนื้อใช่ใช่
เชฟระดับ
ระดับบ้าน
เป็นเชฟมาทำครับเพื่อนยินนะครับ ซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิว
ๆใครเพื่อนยินไอสัตว์เพื่อนมึงอะแหละเฮีย
มึงใครอ่ะ
กูยินที่เป็นเพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนยิน
อื ม
ไม่มีแปรงเนาะ
มีแปลงแปลงอยู่แต่ว่า
แต่แปรงสีฟันและอะไรกูว่า
อ๋อโคราชเนี่ยใช่ไหม โคตรน่ากินเลย เฮ้ย
แล้วเราก็จะเอาถ่านมาเติมย่างให้ไฟมันแรงหน่อย ให้ซอสมันเคลือบผิว
โคตรน่ากินอ่ะ แล้วชิ้นดูดิโคตรใหญ่อ่ะ นี่จะไปซื้อร้านนี้หลายบาทนะ
ใช่
ต้องมีประมาณสี่ห้าร้อยอ่ะ
ใช่ทำเองก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs> ซื้อก็ซื้อกันดีกว่า
ไม่ถึงทำเองสามร้อยนิดนิดๆซื้อเขาเหอะ
ไม่แต่มันอร่อยไม่เหมือนกันเว้ย
อืม
คุณค่าทางจิตใจไม่เท่ากัน อันนี้คือย่างไปรอบแล้วใช่ไหม
ใช่เราย่างห่อฟอยล์ไปสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยเหรอ อันนี้คือมึงตั้งใจหรือว่ามึงลืม
<laughs> ตั้งใจตั้งใจ
อ๋อ
เหมือนอบ
จริงๆแล้วลืมแหละ <laughs> ทำอย่างอื่นจะลืม
มัวแต่เติมมือ
จริงๆครึ่งชั่วโมงก็ได้อะไรอีก
ได้มันไม่เปื่อยไอ้เหี้ย มันไม่เปื่อยเหมือนมึงไง
เนี่ย
นี่ดูวิธีการ ทำของเชฟนะครับ ประวัติไม่ธรรมดานะครับคนเนี้ย
ขายยา
ขายยาครับทุย เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เซ็งอ่ะไม่ได้ตกปลาก็นั่งเปื่อยเลยแต่เช้าไม่รู้จะได้ตกหรือเปล่า รอดูนี่คนทำเชฟเยอะนะครับวันนี้ เชฟเยอะมาก สบายละกู เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำเมนูอะไรเนี่ย <laughs> เมนูอะไรเนี่ย
ซื้อถ่านเด็กเดินของเด็กเดินของ
อ๋อเด็กเดินของเดินงานเดินงานเด็กชนงาน ไปแล้วหนึ่ง
ไม่ติดเครื่องติด
เฮ้ยเพชรตอนอ้าวนึกว่านึกว่าทำให้คนอื่นกินเปล่า
ทำเอง
โอ้โหถ้ากูเห็นทำตั้งนานนึกว่าให้คนอื่นกินทำกินเอง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วครับ
ย่างกี่นาทีเนี่ย
ย่างมาสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้ว
ไม่แล้วที่ย่างไปรอบล่าสุดอ่ะ
ล่าสุดคือ
เนี่ยรอบเนี้ยที่ทาซอสอ่ะ
เนี่ยแป๊บเดียวล่างย่างให้ซอสมันสุก
อืม
ให้ซอสมันร้อนแล้วก็เคลือบผิว
อืมสุกแล้ว
พี่เติมไหมเดี๋ยวผมทำ
ดูดู
ลุกหนึ่งเออขอใกล้ๆสวยขอบคุณครับ
คือเจ้าอื่นเจ้าอื่นเขาเปื่อยแบบว่า กัดไปนี่เนื้อหลุดจากกระดูกอ่ะ
ใช่
อันนี้อันนี้กัดมามีแต่กระดูกไม่มีเนื้อเลยเฮีย
เออ ฟันหลุดด้วย
ไอ้นี่ทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะ เขากินบาร์บีคิวกันมึงมาทำข้าวโพด
ติดหวาน
เฮียชีวิตขาดหวานไม่ได้ ไอ้กินซี่โครงอ่ะสูตรที่ไม่ได้อวยเพื่อนนะ อร่อยจริงๆอร่อย
อ๋อมาอยู่นี่เหรอ
ใช่ ไม่ได้อวยนะตั้งแต่กินมานี่ ไม่มีที่ไหนอร่อยกว่านี้แล้วเพราะว่าไม่เคยกินเจ้าอื่น
ไม่สักกินที่เดียว
<laughs> กินอยู่ที่เดียว
ซื้อแพง
อือหือกระดูกนะอันนี้คือกระดูกอ่อน หลุดออกมานะ
อันนี้ทำแบบไม่ต้องใช้เตาอบเลยนะแบบว่าแคมป์สนาม
อืม อืม อยู่ปุ๊บแม่งเหลืองมาเลยอะ ไม่มีเนื้อเลยอะ อืมต้องต้องรอให้มันสักสักซี่หนึ่งอะ นี่อยู่ดีก็ คึกอยากจะทำอาหาร ก็เป็นพ่อครัวกันหมดเลยทุกคนเลย อันนั้นก็ไก่นี่ก็เนื้ออันนั้นก็ปลานะครับทอดปลาอินทรี ไอ้มาดเมนูอะไรอะมาด ล้างจาน อืมอินทรีอินทรีอินทรี
ขออนุญาตชิมแบบคำโตๆ ตัดไปนี่ก่อน
เป็นไง
อื้อหือ เรียกไลน์แมนขอข้าวสวยเหรอ
ออกแล้ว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  ลงอยู่ไหนวะ ฟันฟันไข่ออก
ไข่ที่ไหน
มึงชอบไปแก้อ้าว เช้าวันที่สองนะครับผมก็ ทุกคนตื่นมาก็มีหน้าที่ของตัวเองหมดก็คือ
แล้วมึงอ่ะ
ทำของกินกูก็มีหน้าที่ไงเดี๋ยวกูไปหาปลาให้พวกมึงเอง
โอ้โห
ไอ้อะไรเบคอนเบคอนอะไรวะย่างย่างเนย
ที่เขาตกทั้งวันเมื่อวานได้ตัวเดียว
นี่เนื้อ
วันนี้สี่โมงเย็นอ่ะบอกให้
ไอ้นี้ไก่ทอด ไก่ทอดครับผมเดี๋ยวเราสั่งข้าวแล้วนะสั่งข้าวมากินกับพวกของกิน
พี่แดงถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
นี่พ่อครัว
เฮ้ยเอาขึ้นได้แล้วเพชร
ได้
ปิดไฟเลยปิดไฟเลย
ไก่ป๊อป ไม่ใช่ไก่ล็อกนะ อันนี้ไก่ป๊อป
ไม่ใช่แนวดนตรี
อ่า ดูสีโคตรน่ากินอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้ให้หมักหน่อยไอ้ขวัญเนาะพี่ว่าของก็คือนะ
เออ
หืม เค็มหมาย
กินกับหมักค้างไว้
อย่าไปดิสเครดิตเขาดิ ไม่รู้ว่าเขาให้เช็คเอาท์กี่โมงแต่ว่า เราก็จะอยู่จนเขาไล่อ่ะ
สักพักไม่ได้เก็บตังค์
<laughs> ออกเกินบ่ายสองน้องครับอีกวันหนึ่งครับ
มึงไปถามเขาก่อนเถอะ
เออว่าเขาเก็บเต็นท์แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปตกปลาตรงนั้นแหละข้างหน้าเรา เออไม่รู้ได้หรือเปล่าเมื่อวานมีตัวกัดไหมเมื่อวานมีกัดไส้เดือนขาดเลย
อืมจืดที่ไหน
แต่ไม่รู้วันนี้จะโดนโดนหรือเปล่า นี่ผมได้ตกได้ลงเบ็ดแล้วนะครับมีเพิ่งมีที่ว่างได้ลงแล้ว สองคันเอามาห้าคันตกสองคัน อันนี้ก็มีนานาตกอยู่นะครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่าวันนี้ อันนี้น่าจะกินโฟมไม่ได้แล้วครับตัวแรกน่าจะเป็นตะเพียน มีมันไม่กินไส้มันมันมันเหมือนจะมากินไส้เดือนแต่ว่ามันโดน ตะเบ็ดไงนี่ตัวแรกตัวแรกครับตัวแรกตัวแรกหาตัวที่สองได้จะจะกลับอยู่แล้ว ก่อนกลับนะครับผมจะพาเดินดูห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวพาดูห้องน้ำของที่นี่ครับเป็นห้องน้ำสวยเลยครับเข้าได้ดีมาก นี่ครับเป็นห้องน้ำนะครับ มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะห้องน้ำที่นี่ มีห้องแยกเป็นห้องห้องอาบน้ำครับไอ้นี่ห้องน้ำสองห้องครับแล้วก็ห้องอาบน้ำครับฮัลโหล เป็นของนมไม่ได้ เอ้ห้องห้องอาบน้ำเฮ้ยดีนะสะอาดมีมีอย่างละสองชุดโถฉี่ผู้ชายก็สองชุดนี่ เฮ้ย อันนี้ก็ ห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็มีคนอาบอยู่ อ๋อ มีคนอยู่นะมีคนอยู่มีห้องล็อกเกอร์ให้เก็บของด้วยสำหรับคนที่เอาของมาแล้วก็แบบว่าเข้าไปอาบน้ำมันมีมีให้เก็บให้ด้วย ฝักบัวก็เนี่ยครับเป็น สองชั้น ใช้ได้ทั้งสองชั้นเลยใช้ได้ผมอาบแล้วสบายใจ อันนี้ก็มันจะกลับเรียบร้อย เป็น นี่ก็มีคนมากางด้วยนะ เออทริปนี้ก็สนุกดีครับแต่คนเยอะไปนิดนึงเรามามาสายหน่อยนึงก็เลยไม่ได้ที่ตรงริมน้ำครับเพื่อที่จะตกปลานะ ก็นั่นแหละเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเดินหน้าให้อะเดินหน้าไปอีกเนาะเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าผมจะพาไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมก็จะขึ้นเหนือทางทาง
ขึ้นเหนือไปสุดๆเลยภูเก็ต
<laughs> ทุยก็นั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะ ไปไหนก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวคุยกับเพื่อนอีกทีนะครับฉลองเต็นท์ใหม่หน่อยแต่ว่า
ทริปหน้าก็เต็นท์อื่น
แต่ว่าดูจากทรงแล้วเต็นท์นี้ไม่น่ารอดแล้วเพราะว่ามันกางยากมากเก็บก็ยาก นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวทริปหน้าติดตามชมนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ